ที่ศิษยานุศิษย์มองว่า วิหารหลังนี้แลเก่า นะถูกต้องแล้ว เพราะว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2220 สมัยรัชกาลที่ 27 นาพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราช รัชกาลที่ 27 สมัยอยุธยาตอนปลาย แล้วก็นับถึงปีพ.ศ. 2564 เนี่ย มันก็มีอายุไม่น้อยกว่า 344 ปี นะเราก็แยกย้ายกันไปเราก็บูชาปูชนียสถานวัดบางพระ นะอายุ 344 ปี ด้านในมีพระพุทธรูปปฏิมากรหินทรายแดงประทับนั่งปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง 30 นิ้ว แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ประชาชนทั่วไปให้การกราบไหว้กันทุกครัวเรือน ท่านก็ จะได้มีโอกาสนะขอพรพระพุทธรูปปฏิมากร